ครับวันนี้มันซุ้มนี่นะครับซุ้มระบายสีนะครับของ แอลฟาโปนะครับอัลฟาโประบายสี ระบายสีครับระบายสี ขอบคุณครับ เอาควายเขาลองวัดเหรอ เอาหน้าตรงนี้ระบายสีเลยนะครับมาไปส่ง วันนี้วันเด็กนะครับซุ้มอัลฟาโกนะครับก็จะให้ เด็กระบายสีนะครับแล้วก็ ส่งชิงรางวัลแล้วก็ได้ของสมนาสมนาคุณนะครับของขวัญของจาน อัลฟาโก เอาละครับน้องนิดก็ระบายสีแล้วระบายสีนะครับ เอาละครับ เด็กอายุสองขวบนะครับแปดเดือนนะครับดูระบายสีครับ โอ้ โอ้โอ้ ของใคร
บายใจอะไรน้องนางระบายบ้างกัน
เอ่อ เอ่อ
ระบายก็เร็วๆแต่เดี๋ยวไปเอาของขวัญนี่แหละบ้างได้เยอะแยะแล้วดู
อ่า
นั่นตรงนั้นไปทำไมต้องเล่นเกมไม่ต้องเล่นได้ไปต้องให้เลยไปลงไป ไปลงไประบายระบายแต่เดี๋ยวไปเอาของ ไม่ต้องมานั่งระบายอยู่นู้นไปเร็วไปเร็วนู้น นี่นี่ได้บางได้นี่นี่ยาสีฟัน เดี๋ยวไปตรวจฟันมันก็ให้มาแต่เดียวไปตะลุกวางของไม่ทันเม็ด